เดี๋ยวนี้จะทำเพลงอะไรก็ไม่ได้เลยครับเพราะกลัวติดลิขสิทธิ์ เนาะ เราก็ต้องไม่ทำเพลงอะเนาะเราก็ ไปเงียบๆแบบนี้นะครับเอา bitter ใส่แก้วแล้วก็ใส่นมร้อน แล้วก็ คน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 ละลายง่ายๆแบบนี้นะครับ สำหรับ คนที่หลับยากแล้วก็อยากหลับลึกนะครับ เครื่องดื่มช็อกโกแลตสดแก้วนี้ เข้าใจวัยเราดีครับ อันนี้นะครับ เนี่ย โกโก้นะครับหรือว่า เราเรียกกันว่า โกโก้ bitter นะครับทำมาจากผลโกโก้ซึ่งปลูกโดยเกษตรกรไทย 100% นะครับ ผ่านกรรมวิธีแบบแปรรูปทางธรรมชาติไม่ใช่แบบว่าด้วยอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้นะครับว่าไม่มีสารเคมีเจือปน แล้วก็แน่นอนครับ ของเราเนี่ยนะครับ มีไขมันดีอยู่ครบ 100% ไม่ถูกบีบอัดออกไปนะครับ เครื่องดื่มช็อกโกแลตสดจากคาคาโอโกโก้ จะชงเองแบบผมก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาเป็นสูตรของตัวเองหรือว่าจะเป็นแบบตามเมนูที่เราให้ไปก็ได้นะครับได้หมดเลยอันนี้รู้สึกจะข้นไปนิดนึงแต่ผมว่า อร่อยนะ เชิญนะครับ